สวัสดีค่ะ นี่พวกทำปูดองค่ะ ใส่ กระเทียมนะคะ แล้วก็น้ำต้มสุก ผสมกับเกลือ แล้วก็ผงชูรส กับน้ำตาลนะคะ แล้วก็กระเทียมเนาะกระเทียมทุบค่ะ ดองสองวันก็ได้ทานแล้วค่ะอันนี้นะคะ สุดยอด ใส่ส้มตำเนาะว้าวนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะแพ็คแพ็คใส่ตู้เย็นนะคะ อันนี้ แพ็คแช่แข็งค่ะนะคะ อันนี้อันนี้ อันนี้ก็จะเอามายำค่ะ ยำเพราะว่าอันนี้ยังไม่เค็มมากนะคะ ถ้าสองวันก็ประมาณพอดีค่ะ ถ้าให้เค็มมากก็ประมาณอีก โอ้สามสี่วันเค็มนะคะ แต่ว่าเนื้อปูมันจะไม่แน่นค่ะนะคะ ยำก็ไม่มีนะแม่ใส่มะนาว แล้วก็พริก พริกป่น แล้วก็ หอมแค่นี้ค่ะปรุงรสตามใจชอบนะคะ อันนี้ เนี่ย อันนี้ก็เอาเอาไปย่างไฟเนาะอันเนี้ย แล้วก็เอาข้าวเหนียวจิ้มว้าวสุดยอดเลยดูมัน ดูมันปูนะคะ โอ้โห เลือดเลือดเลยค่ะ โอ้โหข้าวเหนียวจิ้มเนาะข้าวเหนียวร้อนๆเนาะอือจะอร่อยน่าดูเลยโอเคจ้าบ๊ายบายเจอกันใหม่ค่ะเอามาโชว์เฉยๆว่าวันนี้ ปูดองเสร็จแล้วนะคะนะไปใส่ส้มตำต้องเอาไปยำนะคะวันนี้เนาะ อันนี้ก็ ใส่ถุงแพ็คเข้าตู้เย็นช่องฟิตนะคะโอเคจ้าบ๊ายบายจ้าเจอกันใหม่นะคะ